รักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่310ที่บ้านครอบครัวดิสิตโซนาได้รับโทรศัพท์จากจาตินบอกว่าเขารู้แล้วว่าคาตรีพักอยู่ที่ไหนถามว่าเธอรู้ได้อย่างไรว่าคาตรีจะหลอกเธอโซนาบอกว่าเธอรู้ว่าคาตรีจะไม่ยอมทำตามข้อตกลงเขาแค่ต้องการจะออกจากคุกเท่านั้นเดฟแอบได้ยินการสนทนาของทั้งคู่บาดีมาหาอิสวรีที่ห้องบอกว่าเขาโกรธที่เธออยู่ห่างจากครอบครัวหลายวันอิสวรีบอกเธอไปเพื่อสวดอธิษฐานให้ครอบครัวเธอเป็นห่วงเดฟกลัวว่าโซนาจะทำให้เดฟต้องเป็นทุกข์อีกครั้งบาดีบอกให้อิสวรีไม่ต้องกังวลเพราะเดฟกับโซนาเป็นพ่อแม่ที่มีความรับผิดชอบเดฟอยู่ที่ห้องโถงรู้สึกแย่ที่เข้าใจโซนาผิดโซนามาหาเดฟถามว่าทำไมเขาถึงคิดว่าเธอต้องการจะทำร้ายครอบครัวเขาด้วยเดฟขอโทษเธอเธอก็ยอมให้อภัยเขาจาตินอยู่ที่หน้าบ้านของคาตรีกับโซราฟเขาบอกโซราฟว่าเขาจะเข้าไปเอาสิ่งของบางอย่างในบ้านหลังนี้และให้โซราฟรีบบอกเขาถ้าคาตรีกลับมาทันใดพวกเขาก็เห็นคาตรีเดินออกจากบ้านจาตินก็รีบเข้าไปในบ้านของคาตรีทางประตูด้านหลังที่บ้านครอบครัวดิสิตวิกกี้บอกราหาว่าเขามีแผนการบางอย่างและแสดงรูปถ่ายของหญิงสาวหลายคนให้แม่ดูราหาสงสัยวิกกี้บอกเดฟชอบผู้หญิงสไตล์นี้พวกเขาควรจะให้เดฟแต่งงานกับหญิงสาวแบบนี้ราฮาบอกทุกคนจะต้องไม่เห็นด้วยวิกกี้บอกให้แม่พูดยุแย่อิสวรีเพราะอิสวรีถูกชักจูงได้ง่ายเธอสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อความสุขของเดฟทางด้านจาตินยังคงค้นบ้านของคาตรีโซราที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านเห็นคาตรีเดินกลับมาจึงหยุดคาตรีไว้พยายามพูดเสียงดังว่าเขามีอะไรบางอย่างที่จะเสนอให้คาตรีคาตรีบอกเขาไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นโซราฟต้องการเสนอให้คาตรีทำบัตรเครดิตคาตรีไม่พอใจจะทำร้ายโซราฟโซราฟก็รีบเดินหนีคาตรีเข้าไปในบ้านส่วนจาตินก็หนีออกมาแล้วต่อมาที่บ้านครอบครัวโบ๊ทโซราฟเห็นแม่วิตกกังวลจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นอัชชาบอกบีจอยกำลังกลับจากเมืองโกกาตาเขาจะต้องโกรธถ้ารู้ว่าโซนากับโซฮาน่าอยู่ที่บ้านครอบครัวดิสิตอีก1 สัปดาห์ทันใดนั้นบีจอยก็กลับมาถึงมองอัชชาด้วยความไม่พอใจรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่311บีจอยถามอัชชาว่าอิสวรีกล้าดีอย่างไรถึงบังคับให้โซนากับโซฮาอยู่ที่บ้านของตัวเองเขาจะต้องไปพาทั้งสองกลับมาต่อมาบีจอยมาที่บ้านครอบครัวดีสิตตะโกนเรียกเดฟอยู่ที่หน้าประตูบ้านเดฟออกมาหาบีจอยบอกให้เดฟเรียกโซนากับโซฮาออกมาหาเขา เดฟบอกให้บีจอยเข้าไปในบ้านแต่บีจอยปฏิเสธราฮามาหาอิสวรีที่ห้องอิสวรีบอกเธอจะไม่ทำอะไรที่เป็นการทำลายความสุขของเดฟราฮาพูดยุแย่ให้จับเดฟแต่งงานใหม่เพื่อจะได้ยุติเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อทำให้โซนาออกไปจากชีวิตของเดฟอย่างถาวรเดฟมาหาโซนาที่ห้องบอกเธอว่าบีจอยมาที่นี่โซนามาหาบีจอยถามว่าเกิดอะไรขึ้นบีจอยถามว่าทำไมถึงอยู่ที่นี่ต่ออีก1 สัปดาห์โซนาบอกว่าโซฮาต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อใช้เวลากับอิสวรีอิสวรีกับเดฟมาที่นั่นอิสวรีบอกเดฟว่าพวกเขาไม่ควรจะแหกกฎที่ตั้งเอาไว้เธอก็บอกบีจอยว่าโซนากับโซฮาจะไปบ้านของเขาในวันพรุ่งนี้เช้าบีจอยบอกเขาจะรอคืนนั้นโซนากำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแต่เดฟก็มาหยุดเธอบอกถ้าเธอกลับไปพวกเขาจะคลี่คลายเรื่องของคาตรีได้อย่างไรโซนาบอกเธอสามารถจัดการเรื่องนี้ได้แม้ว่าเธอจะอยู่ที่บ้านของเธอก็ตามเดฟถามว่าเธอจะแก้ปัญหาได้อย่างไรถ้าปราศจากความช่วยเหลือจากเขา บีจอยก็ยิ้มกลับมาที่บ้านบอกทุกคนว่าโซนากับโซฮาจะกลับมาที่นี่ตอนพรุ่งนี้เช้าโซราบอกสิ่งที่บีจอยทำนั้นมันไม่ถูกต้องบีจอยก็เตือนให้ลูกชายอย่าได้ทำตัวไม่เหมาะสมกับเขาโซราบก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจโรนิตาขอโทษบีจอยแทนโซราบและเดินตามโซราบไปที่บ้านครอบครัวดีสิทธิ์ราฮาบอกวิกกี้ว่าเธอได้พูดยุแย่ให้อิสวรีจับเดฟแต่งงานใหม่แล้วอิสวรีมาบอกราฮาว่าเธอไม่รู้จะอธิบายให้เดฟกับโซนาเข้าใจได้อย่างไรว่าพวกเขาจะไม่มีความสุขถ้าพวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันเดฟแอบได้ยินการสนทนาเขามาหาโซนาที่ห้องเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังบอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะเธอกับบีจอยโซนาก็แย้งว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอคนเดียวเดฟก็บอกว่าถ้าเธอไม่ไปจากเขาพวกเขาก็คงจะมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่312ต่อมาโซนามาบอกโซฮาให้ไปเตรียมเก็บของเพื่อจะกลับบ้านครอบครัวโบ๊ทส่วนที่บ้านครอบครัวโบ๊ทโรริตาบอกโซราบว่าเขาทำผิดที่เถียงกับบีจอยและบีจอยก็แค่เป็นห่วงลูกๆเท่านั้นที่ห้องโถงอัชชาพยายามพูดปลอบบีจอยบีจอยบอกเขาไม่ชอบดุลูกแต่เขาจำเป็นที่จะต้องทำเพราะเขาไม่อยากให้โซนากลับไปหาเดฟที่จะต้องทนทุกข์ทรมานอีกครั้ง วันต่อมาที่บ้านครอบครัวดีสิทธิ์ทุกคนมาหาเดฟที่ห้องพบว่าเขาตัวร้อนเดฟบอกเมื่อคืนเขาสบายดีแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกอ่อนเพลียหมอมาตรวจบอกว่าเดฟเป็นไข้เพราะมีความเครียดควรเช็ดตัวด้วยน้ำเย็นเพื่อเป็นการลดไข้เดฟบอกโซนาว่าเขาป่วยจริงๆเขาจะหายดีถ้าเธออยู่ใกล้ๆต่อมาโซนาก็มาที่ห้องครัวเห็นโซฮาและโกรูกำลังแย่งถาดใส่น้ำแข็งเพื่อจะเอาไปเช็ดตัวให้เดฟโซนาก็บอกทั้งสองว่าอิสวรีจะเป็นผู้ตัดสินอิสวรีก็พาเด็กๆเดินจากไปโซนาได้รับโทรศัพท์จากจาตินบอกว่าเขาส่งรูปที่เขาพบที่บ้านคาตรีไปให้เธอแล้วโซนาตรวจสอบรูปภาพบอกจาตินว่าดูเหมือนคาตรีกับอิสวรีเคยทำงานอยู่ในบ้านหลังเดียวกันมาก่อนจาตินก็เห็นด้วยโซนาเห็นที่อยู่ของสตูดิโอถ่ายรูปอยู่ที่เมืองครูคราวเขียนอยู่ที่มุมของรูปจึงบอกจาตินว่าพวกเขาสามารถหาที่อยู่ของบ้านหลังนั้นได้จากสตูดิโอแห่งนั้นต่อมาโซนาก็มาที่ห้องเดฟบอกเดฟว่าจาตินพบรูปถ่ายของครอบครัวหนึ่งในบ้านของคาตรีซึ่งคาตรีกับอิสวรีอยู่ในรูปด้วยและสตูดิโอที่ถ่ายรูปนั้นก็อยู่ที่เมืองครูคราวเดฟบอกว่าพวกเขาจะต้องไปค้นหาคำตอบแต่โซนาบอกให้เขาพักผ่อนก่อนเดฟบอกเขาสบายดีเขาแค่เล่นละครเพื่อจะให้เธอกับโซฮาอยู่ที่นี่ต่อไปอิสวรีกับราฮาอยู่หน้าห้องได้ยินสิ่งที่เดฟพูดต่อมาราฮาก็มาหาอิสวรีที่ห้องพูดยุแย่อิสวรีว่าเดฟโกหกเธอเพื่อโซนาและเธอควรจะให้เดฟแต่งงานใหม่โดยเร็วไม่อย่างนั้นโซนาจะเข้ามาบงการชีวิตเดฟอย่างสิ้นเชิงโซนาอยู่หน้าห้องได้ยินที่ราฮาพูดจึงเคาะประตูส่งสัญญาณรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่313โซนาบอกอิสวรีว่าเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะให้โซฮาอยู่ที่นี่ต่อไปจนกว่าเดฟจะหายดีส่วนเธอจะกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองอิสวรีถามว่าเดฟเป็นอย่างไรบ้างโซนาบอกว่าเดฟกำลังเล่นอยู่กับโซฮาและโกรูราฮาก็พูดยุแย่หวังให้อิสวรีไล่โซนาออกไปจากบ้าน ที่บ้านครอบครัวโบ๊ทบีจอยก็รอคอยโซนาและโซฮากลับมาอย่างใจจดใจจ่อจาตินมาที่นั่นพร้อมกับของที่บีจอยฝากซื้ออัชชาก็ตำหนิบีจอยที่ให้จาตินซื้อของมาให้บีจอยหัวเราะบอกว่าจาตินก็เหมือนลูกของเขาโซรับได้ยินก็ขอบคุณจาตินที่ทำหน้าที่ลูกแทนเขาบอกให้จาตินหาพ่อที่ดีมาให้เขาบ้างบีจอยได้ยินก็ไม่พอใจ บีจอยได้รับโทรศัพท์จากโซนาถามว่าเธอกับโซฮาจะกลับมาเมื่อไหร่โซนาบอกว่าโซฮาจะอยู่ที่บ้านครอบครัวดีสิตต่อไปอีกสักพักส่วนเธอจะไปทำธุระที่เมืองคูคราวก่อนแล้วถึงจะกลับไปบีจอยได้ยินก็ไม่พอใจที่บ้านครอบครัวดีสิตอิสวรีมาบอกเดฟว่าเธอต้องการร้องขอในสิ่งที่เขาไม่สามารถให้เธอได้เดฟบอกว่าชีวิตของเขาจะสูญเปล่าถ้าเขาไม่สามารถจะให้ในสิ่งที่แม่ต้องการได้อิสวรีก็บอกว่าเธออยากจะให้เขาแต่งงานกับโซนาเพื่อเห็นแก่โซฮานาเดฟบอกเขากับโซนาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลูกแต่เขาก็ไม่สามารถแต่งงานกับโซนาได้หลังจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอิสวรีบอกว่าเธอไม่อยากเห็นเขาอยู่ในสภาพที่เศร้าโศกแบบนี้ถ้าเขาไม่สามารถแต่งงานกับโซนาได้เขาก็ควรแต่งงานกับคนอื่นเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เดฟได้ยินก็ตกใจที่บ้านครอบครัวโบ๊ทบีจอยถือกระเป๋าเดินทางจะออกจากบ้านทุกคนพยายามหยุดบีจอยบอกว่าโซนาคงมีเหตุผลที่จะอยู่บ้านครอบครัวดีสิตทันใดโซนาก็เข้ามาในบ้านบีจอยต่อว่าโซนาว่าครอบครัวดีสิตจะทำให้เธอตกต่ำโซนาบอกให้พ่อใจเย็นบอกว่าหลานอยู่ที่บ้านครอบครัวดีสิตต่อเพราะเดฟไม่สบายบีจอยถามว่าทำไมเธอถึงไม่บอกเขาก่อนโซนาบอกว่าเธอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวดีสิตดังนั้นเธอจึงให้โซฮาอยู่ที่นั่นคนเดียวบีจอยบอกให้โซนาทำตามสัญญาที่เธอเคยไว้ให้กับเขาโซนาวิตกกังวลบอกพ่อว่าเดฟได้ออกจากชีวิตของเธอแล้วและโซฮาก็เป็นคนสำคัญสำหรับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น